ทุกคนรู้ไหมใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข หนูรู้สึกดีใจมากๆ ที่หนูได้มาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เป็นชีวิตธรรมดาที่แสนพิเศษ หนูเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว ความสุขจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามต้องการ แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือเปล่า สุดมือสอยก็ปล่อยวาง สุดหนทางก็ปล่อยมือ แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็แก้ไขที่ตัวเรา ผู้ใหญ่เคยสอนหนูว่าจบที่เราเบาที่สุดเลยค่ะ ชีวิตเราจะง่ายมากขึ้น ถ้าวันนี้เราตื่นขึ้นมา เรารู้จักตัดอะไรแล้วก็เลือกอะไร เพราะทุกวันที่เราเติบโตขึ้น มันจะมีอะไรมากมาย มาดึงสายตาเรา มาดึงความสำคัญที่แท้จริงในชีวิตเรา พอเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้จักตัดรู้จักเลือก ว่าเราจะเลือกเดินแบบไหน เลือกใช้ชีวิตยังไง เดินไปหาความฝัน เดินไปหาความสุขของเรา แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไงค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากสัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุข สามารถมาพบกันได้ที่บ้านพรผู้สร้าง ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ บ๊ายบาย